เสือฝ้าย10 ทิศ โดยนายฉันทนา ภาค2ชีวิตของเสือฝ้าย ตอนที่4โลกเป็นของผู้แข็งแกร่ง เสือฝ้ายเล่าถึงการปล้นสะดมครั้งแรกๆของเขาอย่างขบขันว่า มันไม่ใช่การปล้นใช่แปล่นอะไรหรอกคุณอีตอนนั้นนอกจากการขอแบ่งเอาข้าวของเงินทองจากชาวบ้านผู้มีอันจะกินตามทางที่เราผ่านไป แต่เพราะว่าเรามีกำลังถึง3 คนมีอาวุธครบมือตามกฎหมายท่านก็ต้องถือว่าปล้นถึงผมจะไม่ได้บังคับขู่เข็นเจ้าทรัพย์เลยนอกจากไปถึงก็ขอทานข้าวกินและขอทานเงินทองติดตัวสำหรับใช้จ่ายในการเดินทางไปข้างหน้าบ้างเล็กน้อยคงจะเป็นด้วยเห็นเราเป็นคนแปลกถิ่นและมีปืนประจำตัวนั่นแหละออกปากบ้านไหนก็ได้แต่โดยดีเพราะเขาคิดว่าเราเป็นโจรที่น่ากลัว ข้าพเจ้าคิดว่าตรงนี้เสือฝ้ายพยายามจะให้ความจริงแก่ข้าพเจ้าน้อยไป แต่เราก็พอจะเข้าใจความหมายของเขาได้ไม่มีใครเลยจะทราบรายละเอียดในการปล้นสะดมของฝ้ายเพชรชนะในระยะนั้นแม้ทางการเมืองก็อาจจะไม่ทราบหรือทราบก็อาจจะผิดข้อเท็จจริงไปได้ อย่างหนึ่งซึ่งข้าพเจ้าได้ทราบจากเสือฝ้ายและได้รับการยืนยันจากการสนทนากับคนอื่นๆต่อมาภายหลังอยู่ที่ว่าในขณะที่เขาออกจากหมู่บ้านท่าใหญ่อำเภอเดิมบางเดินทางล่วงเข้าไปในท้องที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ฝ้ายมีเพียงชมและเทิมเท่านั้นเป็นสมัครพรรคพวกสองคนนี้เคยมีชื่อในทางโจรกรรมอยู่ในสารบบตำรวจมาแล้วในสมัยที่ยังไม่มีใครรู้จักฝ้าย ข้าพเจ้าคิดว่ามิตรภาพระหว่างชายฉกรรจ์คู่นี้และฝ้ายคงจะมีบทบาทอยู่มากทีเดียวในการที่ทำให้เขาเข้าไปอยู่ในข่ายแห่งความสงสัยในเรื่องปล้นทรัพย์ที่ท่านางเริงซึ่งติดคุกติดตารางครั้งนั้นและอีกหลายคดีที่ไม่มีหลักฐานแน่ชัดในการต่อมา ที่หันคาฝ้ายและเพื่อนทั้งสองซุ่มสดับข่าวคราวทางท่าใหญ่อยู่พักหนึ่งว่าเจ้าหน้าที่จะลงมืออย่างไรต่อไปเขารู้ดีว่ารูปคดีเรื่องยิงเบี้ยหนักหนาเพียงใดแต่มันก็เป็นเหตุการณ์ซึ่งสุดวิสัยที่เขาจะหลีกเลี่ยงพ้นเพราะมันเกิดขึ้นและผ่านไปแล้วและทิ้งเขาไว้เบื้องหลังในฐานะของคนนอกกฎหมายอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกและโดยสิ้นเชิง ผมได้ความจากสายที่ติดต่อว่าไอ้เบี้ยถูกยิงตายครั้งเนี้ยที่โรงพักเดิมบางเป็นโกรธเป็นแค้นมากถึงกับสาบานว่าถ้าไม่ได้ตัวผมผู้บังคับกองท่านจะขอลาออกจากราชการในเวลานั้นที่เดิมบางเต็มไปด้วยตำรวจประจำท้องถิ่นและก็กองตรวจที่มาจากเขตอื่นถึงที่หันคาเองก็ได้รับคำสั่งให้คอยสอดแนมดูลาดเลาเบาะแสผมอยู่ทุกลมหายใจ เราสามคนต้องซุ่มตัวอยู่แต่ในบ้านป่าเมื่อเสบียงอาหารหรือเงินทองสำหรับจะใช้สอยร่อยหลอไปจึงพากันออกมาหาเพิ่มเติมสักครั้งหนึ่งรอเวลาอยู่แต่ว่าเมื่อไรเหตุการณ์ค่อยสงบเจ้าหน้าที่คลายความกวดขันในการตรวจตราลาดตระเวนก็จะได้ออกเดินทางไปในจังหวัดอื่นที่ยังไม่มีใครรู้จักเรา ระหว่างที่กำลังรอโอกาสที่จะเล็ดลอดออกไปจากหันคาข่าวภายในจากท่าใหญ่ก็ไปถึงฝ้ายเพชรชนะว่าทองใบคู่ทุกคู่ยากของเขาเจ็บหนัก ป่วยเป็นอะไรไป ฝ้ายซักตำรวจซ้อมถึงเลือดตกในเป็นคำตอบที่เขาได้รับ ด้วยหัวใจอันร้อนรนฝ้ายเตรียมตัวออกเดินทางกลับไปท่าใหญ่ทันทีทำอย่างไรคำคัดค้านหรือตักเตือนของชมและเทิมเพื่อนตายก็ไม่สามารถจะทัดทานเขาไว้ได้ ใบเขาเป็นเพื่อนตายอย่างเกลอนี่แหละฝ้ายบอก แต่ผู้ใหญ่จะเข้าไปยังไงได้ท่าใหญ่เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ทั้งนั้นเทิมค้านเอาเถอะเราจะได้เห็นกันฝ้ายตอบถ้าจะไปให้ได้จริงๆก็ขอให้ฉันก็ชมไปด้วย ก็ได้แต่ขอกันสักอย่างหนึ่งว่าอย่าเพิ่งไปทำอะไรตูมตามลงไปจนกว่ากันจะตกลงใจ โดยทางเดินและทำนองเดียวกับเมื่อขาไปชายทั้งสามเล็ดลอดกองตรวจและตำรวจท้องถิ่นซึ่งเพ่นพ่านเต็มไปทั้งเดิมบางและหันคาเข้าไปถึงหมู่บ้านท่าใหญ่อีกครั้งในเวลาราตรีเดือนมืดคืนหนึ่ง สีหน้าของเสือฝ้ายตึงในตาคมเหมือนปลายเข็มขึ้นมาอีกเมื่อเล่าถึงเหตุการณ์ในตอนนี้จากปากคำของเขาข้าพเจ้านึกวาดภาพมองเห็นหญิงร่างเล็กแบบบางผู้นั่งอยู่ตรงหน้านอนหมอบอยู่บนเรือนหน้าตาฟกช้ำดำเขียวแทบจำไม่ได้หล่อนยกมือขึ้นปัดผมทัดที่ย้อยลงมาอยู่เหนือขมับไปข้างหลังบ่อยๆระหว่างที่ตอบคำถามของข้าพเจ้าบางคราวต้องก้มหน้านิ่งไปเป็นครู่ใหญ่ๆเหมือนภาพซึ่งเต็มไปด้วยความโหดร้ายทารุณครั้งนั้นยังไม่หายไปจากความทรงจำซึ่งเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึงของหล่อนได้และหลายครั้งหล่อนยกชายเสื้อกระบอกสีดำแบบชาวนาขึ้นเช็ดน้ำตาข้าพเจ้าไม่สามารถจะอธิบายให้ถูกต้องได้ว่าหล่อนได้รับอะไรมาบ้างในวันนั้นเราต้องใช้เวลากันนานอยู่ในการซักไซ้ไล่เลียงและสอบถามจากปากคำของหล่อนซึ่งปะติดปะต่อเหตุการณ์อันทารุณโหดร้ายอย่างไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นในวงการตำรวจเมืองไทยสมัยหนึ่งได้ แต่มีอะไรบ้างที่เป็นไปไม่ได้ในวงการตำรวจสมัยโน้น หล่อนเล่าว่าวันหนึ่งหลังจากฝ้ายเพชรชนะหลบหนีเอาตัวรอดจากท่าใหญ่ได้แล้วไม่ช้าไม่นานนายตำรวจคนหนึ่งพร้อมด้วยนายสิบและพลอีก 2-3 คนก็พากันไปที่บ้านของใบหล่อนและฝ้ายได้ระบุรายนามของนายและพลตำรวจเหล่านั้นให้ข้าพเจ้าฟังอย่างละเอียดชัดเจนและถ้าทางมหาดไทยมีความสนใจพอก็ย่อมจะสอบถามได้จากชาวบ้านท่าใหญ่หรือราษฎรในอำเภอเดิมบางได้ทุกคนดังที่ข้าพเจ้าได้สอบถามมาแล้ว พอเขามาถึงก็พากันตรงขึ้นไปบนเรือนใบเล่าเวลานั้นฉันเองกินข้าวไม่ทันอิ่มดีรีบออกมาต้อนรับยังไม่รู้ว่ามีธุระอะไรเขานายตำรวจคนนั้นไม่พูดจาอะไรเลยค่ะปรีเข้าไปในห้องดูโน่นดูนี่แล้วก็เรียกฉันเข้าไปหาถามว่ารู้ไหมว่าผู้ใหญ่เขาไปอยู่ที่ไหนแต่พอได้รับคำตอบจากฉันว่าไม่รู้นี่คะตั้งแต่หายไปไม่ได้พบกันอีกเลยเขาก็ตรงขจิกผมไว้ด้วยมือซ้ายใช้มือขวาตบหน้าดิฉันทั้งซ้ายและขวาโดยไม่นับตะโกนลั่นว่าอีเปรตมึงเป็นผัวเมียกันไม่รู้ได้หรือว่าไอ้ฝ้ายไปอยู่ที่ไหนเขากระชากผมดิฉันเข้าไปในห้องร้องบอกเอตโรเหมือนคนบ้าว่าให้บอกมาดีๆว่าเวลานี้ผู้ใหญ่ฝ้ายอยู่ที่ไหนไม่งั้นอย่าออกไปเห็นเดือนเห็นตะวันข้างนอกเลย ดิฉันพยายามดิ้นจนหลุดจากมือของเขา จะวิ่งหนีออกไปให้พ้นด้วยความตกใจกลัว คุณนั่นก็ร้องลั่นว่าอ้ออ้อพยายามหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่เหรอ หรือจะคิดสู้พูดแล้วก็ยกเท้าขึ้นเตะดิฉันเท่ารองเท้าถูกท้องน้อยกระเด็นไปนอนจุกอยู่ที่ข้างฝาเวลานั้นดิฉันตาลายจวนจะไม่ได้สติอยู่แล้วแหละค่ะแต่ว่าความกลัวตายก็อุตส่าห์ตะเกียกตะกายคลานออกมานอกประตูตำรวจคนหนึ่งยืนอยู่ที่ระเบียงเห็นเข้าก็วิ่งเข้ามาเอาพานท้ายปืนกระทุ้งหัวดิฉันร้องบอกกล่าวว่าอย่าหนีนะอย่าหนีนะรู้เห็นเป็นใจกับผู้ร้ายฆ่าคนปิดบังเจ้าหน้าที่ คุณคิดดูเถอะดิฉันจะหนีไปไหนพ้นนอกจากส้นปืนที่กระหน่ำลงมาบนหัวแล้วก็ยังถูกรุมกระทืบอีกไม่รู้ว่าเป็นใครจงกระดิกกระเดี้ยไม่ไหวเจ็บยอกไปทั้งตัวพูดก็ไม่ออกแต่แก ยังตะคอกถามอยู่นั่นเอง ว่าถ้าไม่บอกดีๆจะเจ็บกว่านี้แต่เมื่อเห็นไม่ได้ความอะไรจากดิฉันเขาก็หามเอาตัวลงเรือไปโรงพักถูกขังอยู่หลายวันจึงหนีเขากลับมาได้ จากการถูกซ้อมและจับกุมครั้งนั้นเองนอกจากตัวจะได้รับบาดเจ็บล้มป่วยอยู่เป็นเวลานานทองใบยังเสียแหวนพลอยไป2 วง ทองคำหนัก1 บาทสลึงเงิน150 บาท50 สตางค์พร้อมด้วยสมุดตำรายาของฝ้ายและโฉนดที่นาซึ่งนายตำรวจยึดเอาไปฉีกทิ้งเสียบนเนินเขาใหญ่หลังบ้าน ตลอดเวลาเหล่านั้นฝ้ายไม่ได้พูดอะไรเลยนอกจากก้มหน้านิ่งฟังเรื่องที่ภรรยาของเขาเล่าให้ข้าพเจ้าฟังอีกครั้ง เมื่อเงยขึ้นและมองสบตาข้าพเจ้าเขาก็เอ่ยขึ้นเบาๆเสียงห้าวและช้ากว่าที่เป็นอยู่แล้ว ผมบอกคุณไม่ถูกหรอกครับว่าพอเห็นหน้าใบและรู้เรื่องที่เกิดขึ้นแก่เขาเท่านั้น ผมเป็นคนดีหรือคนบ้ามันหน้ามืดซะจนมองไม่เห็นอะไรทั้งหมดคิดอยู่อย่างเดียวเท่านั้นว่าเป็นบุญหนักหนาที่ผมได้รู้ข่าวระแคะระคายถึงเหตุการณ์ที่เกิดแก่ใบล่วงหน้าไว้บ้างแล้วกว่าจะเดินทางมาถึงท่าใหญ่ก็ทำให้ได้มีเวลายับยั้งชั่งใจได้แต่ถ้าผมอยู่เวลานั้น เขาหยุดเงียบไปทุกคนที่พูดจาซุบซิบอยู่รอบๆตัวเราเมื่อครู่ก็พลอยเงียบไปด้วยเมื่อเอ่ยขึ้นอีกเขายิ้มละไมส่ายหน้าอย่างได้คิดด้วยความขบขัน ไอ้โมโหโทโสของคนเราเนี่ยไม่ดีเลยครับแต่ใครบ้างจะไม่โมโห ผมจะไม่ว่าอะไรเลยถ้าทำกับผู้ชายด้วยกันแต่นี่ทำกับผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงอย่างใบซึ่งธรรมดาก็3 วันดี4 วันไข้อยู่แล้วจะเคราะห์ดีของคุณตำรวจกับพวกนั้นหรือว่าเคราะห์ดีของผมก็ไม่รู้ได้ที่ในวันนั้นผมไม่ได้อยู่ในสุพรรณมิฉะนั้นก็คงจะวอดกันไปไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่งแต่เมื่อผมมาถึงท่าใหญ่เป็นเวลาที่โมโหหายได้สติซะแล้วเรื่องมันก็แล้วกันไปถึงคนนั่นกับตำรวจที่มีส่วนทำกับใบทุกคนได้พบกันภายหลังผมก็ให้อโหสิระหว่างที่ผมเข้ามาซุ่มอยู่ในเดิมบางภายหลังที่เกิดเรื่องนี้มีโอกาสเจอคนพวกนั้นข้างเดียวตั้งหลายหนครับถ้าผมเป็นโจรใจอำมหิตเต็มไปด้วยความอาฆาตมาร้ายอย่างฝ่ายบ้านเมืองท่านพยายามทำให้ผมเป็นจริงผมไม่ต้องลงมือยิงเองหรอกพยักหน้าจกชมหรือเทิมเท่านั้นก็เสร็จหมดเจ้าสองคนนั่นไม่เคยพลาดยิ่งเวลาพวกตำรวจเหล่านี้ออกตรวจการผ่านที่ซุ่มของเราไปในเวลาค่ำคืนบางครั้งในระยะเกือบไม่ถึงวาจะหาอะไรเหลือครับ พูดแล้วก็หัวเราะอารมณ์กลับเป็นปกติอย่างเก่าอีก นายตำรวจคนนั้นในขณะนี้ก็ยังรับราชการอยู่และเป็นนายตำรวจคนหนึ่งซึ่งทางมหาดไทยยกย่องว่ามีความสามารถอย่างยิ่งเสียด้วยในการปราบปรามผู้ร้ายในสุพรรณ เสือฝ้ายคลี่สำเนาคำสั่งหมู่ที่ 15/2489 เรื่องตั้งกองตำรวจพิเศษปราบปรามโจรผู้ร้ายซึ่งตกไปถึงมือของเขาได้อย่างไรยังคงเป็นความลึกลับที่ข้าพเจ้าไม่สามารถจะอธิบายได้ ชี้ให้ข้าพเจ้าดูรายนามและตำแหน่งของนายตำรวจต่างๆที่กรมตำรวจแต่งตั้งไปปฏิบัติหน้าที่แล้วก็บอกว่า ท่านผู้ใหญ่เหล่านี้มีหลายคนที่ผมเคยรู้จักดีแต่ที่ผมเห็นว่ารู้จักโจรผู้ร้ายมากมีความชำนาญในภูมิประเทศและวิธีปราบปรามเหมาะสำหรับเมืองสุพรรณมากมีอยู่สองคนได้เคยต่อสู้กับพวกชุมไอ้ดำไอ้แบนและก็ไอ้พลจนมันครั่นคร้ามมาแล้ว เขาชี้นามในตำรวจทั้งสองให้ข้าพเจ้าดูแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมกลับบรรจุไปปราบในท้องที่ที่ไม่ใช่ไอ้ดำก็ไอ้แบนอยู่ ผู้ที่จวนจะต้องรับบาปจากกรรมที่เจ้าหน้าที่เดิมบางได้กระทำไว้กับภรรยาของฝ้ายเพชรนะครั้งกระโน้นโดยเจ้าตัวไม่ได้ล่วงรู้เลยและอาจจะเพิ่งรู้เมื่อได้อ่านเรื่องราวเหล่านี้ได้แก่พันตำรวจตรีกระจ่างประจันเขตผู้บังคับกองตำรวจอ่างทองปัจจุบัน ในเวลานั้นท่านเป็นหัวหน้ากองตรวจประจำสุพรรณครับเสือฝ้ายบอกข้าพเจ้ากำลังที่ผมหลบอยู่ในเดิมบางนั่นเองก็ได้ข่าวว่าตำรวจมาจะจับใครต่อใครอีกผมก็คอยอยู่โทสะที่ยังกรุ่นอยู่เหมือนไฟสุมขอนคุขึ้นมาอีกคิดว่าคราวนี้เป็นไม่ลดลาวาศอกกันละ ครั้นแล้วคุณกระจ่างก็พาตำรวจในกองของท่านมาจับใบฐานหลบหนีที่คุมขังนางเจียนทรัพย์จีนน้องสาวผมก็ถูกจับไปด้วยในฐานรับของโจรเวลาที่ตำรวจมาจับและค้นบ้านช่องกันคราวนั้นผมและชมกับเทิม ก็แอบซุ่มอยู่ในที่ใกล้ๆกันนั่นแหละครับอาวุธครบมือและก็เตรียมพร้อมทีเดียวตั้งใจเด็ดขาดว่าถ้าใบถูกรังแกอย่างที่คุณตำรวจคนก่อนทำคราวนั้นละก็จะไม่ให้เหลือไปเลยสักคนเดียวแต่ผู้บังคับกองกระจ่างแกทำงานดีแกทำไปตรงๆตามหน้าที่ของแกเวลาจะมาค้นก็มีหมายการไต่สวนสอบถามปากก็เรียบร้อยแล้วแกก็เอาตัวใบและเจียนไปส่งศาลฟ้องร้องใบถูกเข้า1 เดือนฐานหลบหนีจากที่คุมขังนางเจียนโดน3 เดือนฐานรับของโจร เขาส่ายหน้าอีกช้าๆ คนพวกนี้ต้องมาได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อนโดยไม่มีความผิดเพราะผมแท้ๆแต่มันก็ทำให้ผมมั่นใจในศรัทธาของผมข้อหนึ่งยิ่งขึ้นว่าตำรวจมีทั้งดีและก็ชั่ว คุณโปรดไปถามชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยดูให้ทั่วเถอะเขาจะบอกได้ทุกคนว่าสมัยโน้นราษฎรกลัวตำรวจซะยิ่งกว่ากลัวโจรทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เพราะมีคนชั่วแทรกอยู่ในหมู่ตำรวจดีทำให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ชาวบ้านนั่นแหละครับ อย่างไรก็ตามตลอดเวลาที่ฝ้ายเพชรนะกับเพื่อนสนิทได้ลอบเข้าไปซุ่มอยู่ในอำเภอเดิมบางนั้น เหตุการณ์หลายอย่างหลายประการมีแต่จะยืนยันไปในทางที่ว่าอนาคตสำหรับเขาในสุพรรณตันอย่างไม่มีทางออกเสียแล้วถ้าจะมีหนทางหนึ่งทางใดที่จะเริ่มชีวิตใหม่ไม่ว่าจะเป็นชีวิตดีหรือชีวิตร้ายที่นั่นก็ต้องไม่ใช่สุพรรณมันจะต้องตั้งต้นกันในที่อื่น